นี้การท่องเที่ยวในประเทศยังคงคาดหวังว่าจะได้คนไทยเข้ามาช่วยกันเองนะคะ อย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ถึงแม้น้ำมันจะแพง แต่ก็ยังคงพอมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปอยู่ค่ะ จุดหมายปลายทางในช่วงวันหยุดยาวหลายแห่งคึกคัก ไปด้วยนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะแหล่งเยี่ยมชมธรรมชาติค่ะ สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในแมกเนตที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ ทั้งคนไทยและต่างชาติที่เดินทางไปเยี่ยมชมนะคะ ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ก็จะเต็มไปด้วยคนไทยค่ะ นอกเหนือจากสวนดอกไม้นานาชนิดแล้วก็ยังมีการจัดแสดงพันธุ์พืชนานาชนิด เช่น ตระกูลตระบองเพชรและสวนพืชกินแมลงนะคะ จุดที่นักท่องเที่ยวดูจะชื่นชอบกันมากที่สุดก็คือเส้นทางเดินลอยฟ้า ชมธรรมชาติเหนือเรือนยอดไม้หรือ Canopy Walk ค่ะ เส้นทางเดินจะได้สัมผัสกับป่าเบญจพรรณที่อุดมสมบูรณ์ ได้เรียนรู้ความหลากหลายของพันไม้นานาชาติ โดยมีเจ้าหน้าที่แนะนำให้ความรู้ท่ามกลางมาตรการป้องกันโควิด -19 ค่ะ
เชื่อว่านักท่องเที่ยวณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ได้รับ วัคซีนกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะค่ะเราก็มีจุดต่างๆที่เป็นจุด touch point หรือว่าจุดสัมผัสเนี่ยมีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะแล้วก็มีอ่างล้างมือให้นักท่องเที่ยวได้ทำความสะอาดเพื่อป้องกันโควิดแล้วก็ สิ่งที่เรา เน้นย้ำนะคะก็คือการใส่หน้ากากนะคะแล้วก็การเว้นระยะห่างค่ะ
ถึงแม้จะเป็นช่วงวันหยุดยาวแต่ข้อมูลจากสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบนพบว่า 4 วันนี้เนี่ยยอดจองห้องพักเพียงแค่ร้อยละ 10 ถึง 20 เท่านั้นค่ะ เนื่องจากเป็น low season ประกอบกับปัญหาเศรษฐกิจและน้ำมันที่แพงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็เลยทำให้กระทบต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวอยู่พอสมควรค่ะ